สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ ประกอบไปด้วยหลายด้าน มีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ
ใต้ฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าบุคคล ที่เคารพสักการะยิ่งของประสบนิกรชาวไทยพ้นทุกข์ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ
พระคุณท่านจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
แม่สาเบี่ยงตัวมาแขวน
ที่สุดก็แล้วกันนะคะ ขอกราบเรียนเชิญตัวแทน